หูฟังแล้วมันให้ข้างบนมาทำไมอ่ะ
สวัสดีพี่น้องมื้อนี้ก็
รูข้างบน
เมนูมื้อนี้เมนูอะไรนะ เพื่อสุขภาพ เมนูผัก อันนี้บ่กินดอกบูด เบิดอายุแล้ว มื้อนี้เมนูเพื่อสุขภาพพี่น้อง มาเด้อกินนำกันเด้อ กินแล้วก็รับรองไผเบิ่งคลิปข่อยจังไดก็กินข้าวแซ่บ <laughs>
มีแต่คลิปกิน
นะ พี่ ใส่หมูสับวุ้นเส้น
ถั่วงอก
อันนี้คือ เส้นใช่ไหมเนี่ยเธอไม่เอาไปแช่
ไม่ไม่ไม่ แช่นานเดี๋ยวมันเปื่อยไม่ต้องแช่ก็ทำไปได้
มันยุ่ยเหรอ มีแช่นานแล้วมันเปื่อยด้วยเหรอ
มันสินิ่มโพดมันสิห่อบ่ได้
โอเคเอา ว่ากันไป
เอ้า
ว่ากันไปว่ากันไป วันนี้เมนูเพื่อสุขภาพ มีขนมจีนน้ำแล้วก็มีผักหลายอย่างมีบักแตงพร้อม
ขนาดเราแช่แบบนี้ยังเหนียวเลยเดี๋ยวดู อ่ะ
ไปเลย ผัก เน้นผัก <laughs> น้ำจิ้ม น้ำจิ้มเขาเรียกน้ำจิ้มอะไรจิ้มหวานเหรอ
ถั่ว
คือจังเมียงปลาน่ะน้ำจิ้มมันเขาเรียกจิ้มถั่วใช่ไหม แต่ที่นู่นจะทำเขาจะตำแบบแหลกเลยเนาะน้ำมันจะขาว
เฮ็ดแบบหวานๆน่ะบ่ใส่พริกเลยอันนั้นน่ะ
ๆ เอออันนี้มัน ติดเผ็ดหน่อยนึง นะคำแรก
ใส่ของหนูก็ถั่ว
นำเลย แซ่บ
ไม่ที่เราไม่ใส่ เราจะเอาแต่น้ำจิ้มหวานแบบ
ฮะ ใช่แล้วก็ใส่แต่ถั่ว
ถั่วเลย
แต่ของหนูอยากใส่พริกด้วย มันใส่พริกน้อยๆข้าวหมูอยู่นี่ พริกไม่เผ็ดหรอก แต่มันน่าเที่ยวอยู่
ทำได้ ฟิลไปแบบ นี่ ลูกถุงใครบอกว่าต้องหุงดอก เพราะว่ากะทิเมียง ผัก แซ่บลองเฮ็ดกินได้พี่น้องนะ นี่เส้นมัน
แป้งมัน
โอ้นี่แล้วฮอ ลืมบอกผิด
เห็นมันอยู่ในกระมังนะ
บอกผิดพลาด <laughs> เส้นให้พี่อันนั้นเนี่ยฮอ
บ่ห่อแป้งกับห่อแต่ผักแล้วแต่คนมัก บ่มักก็แล้วแต่
ถ้าไผว่ามักใส่หมูใส่แบบ ใส่ผัก
ใส่แต่ผัก
มีขนมจีน สารพัดผักอยากกินผักยังใส่ผักนั่น
สามหน่อกินข้าวผัดใช่ไหม
อืมผัดโลด
ใช่ไหมเนี่ย โอ้แต่ก่อนบ่เคยพ้อดอกว่าซั่น พ้อแต่ป่น ถ้าผักก็ต้องลวก กินดิบก็คือบักแตง กับบักถั่วพู อืม อืม อืมก่อน มื้อนี้ก็ไปเฮ็ดภารกิจมาแล้ว ย่างบ่ได้แล่น แล่นบ่ได้ <laughs> น้ำหนักมันหลาย ต้องรอให้เพรียวกว่านี้ก่อนจั่งสิแล่นได้ ใส่นี่มันก็อร่อยอีกแบบ มันก็อร่อยไปอีกแบบนึง
เดี๋ยวใส่แต่มันให้
ใส่แต่มันก็ไม่อร่อยเลย <coughs> ต้องใส่ผักด้วย <coughs> ต้องใส่แตงใส่ถั่ว เนี่ยมันต้องมีบักแตงนำ มันยังมีเขาเก็บกัน อยากกินหยังอยากกินหยังก็ฟ้าวกินเพิ่นว่า
มา
เบิ่ง นี่เจ้เพิ่นก็
อันนี้มันใส่สาระแหน่เยอะฉันก็เลยไม่อยากให้เธอกิน
ใช่ เสือเยอะมันเผ็ด เดี๋ยวมาแก้วน้ำก่อน
เธอไม่ต้องกินหรอกอันนี้จะสาระแหน่
ชีฝรั่งก็เผ็ดแล้ว
ใช่ไหม
เธอใส่ใบสะระแหน่อีก แล้วใบโหระพาอีก เรียบร้อย โคตรเผ็ด
น่ะอยู่ในบ้านนึงเลย feel แบบ คืออยู่ในโรงหน้านี่ เสียงเขียด
เสียง
เอาไหมแม่ห่อให้
ดังแซวๆ
เอาแต่แผ่นแล้วก็อันนี้เนาะ เอาไหม
เอาจะเอาอะไรก็พูด
ใส่ถั่วไหม ใส่ผักไหม
ฮะ
ใส่ผักไหม
ใส่
โอ้ ใหญ่นั่นเลย พูดว่าอย่างนี้ ต้นหอม ตอนนี้เราเตรียมผักแล้ว
เครื่องใครอ่ะ
พ่อ มา วัตถุดิบวันนี้เนี่ยถั่วบักแตงผัก
ขอให้เจอหน่อย เอาเลย
เจ๊พรุ่งนี้ไปกับพ่อป่ะนี่
ไป เอาอะไร
วันนี้ได้3 รอบนะเว้ยธรรมดา ใส่นี้แล้วก็ผักให้มัน ใส่นี้กับแตงให้มันก็ได้
แตง
แตงเราอะไร
เอาจานให้แม่เอาไป นี่ก็เอาจานนี้ลอง
เงิน
ไม่เป็นไร
โอ้ยแม่ห่อให้ ถั่วนะ
ฮะ อืม
มันจะชุบๆไปเลย จะอร่อยเชื่อพ่อ เมนูสุขภาพ
เอาไหมเอาใช่ไหม
ม้วนม้วนดีๆ
หวาน เออ
เอาอะไร ฟุตอะไรเรา หมูไหม
หวานลงพุทหน่อย
หมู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 
พูดหน่อย
ตัวเองไปเอาไปไว้ไหนรถ
ฟุตอะไร ฟุตเท้าหรือว่าฟุตอะไร
แบบพี่น้องนะ
ฟุตอะไรครับ ฟุตอะไร พูดไทยสิทีหลังน่ะ เพราะว่าพูดภาษาอังกฤษ
โอ้ย
แปลว่าอะไร
ไปเขาเช็ดเท้าด้วยเช็ดเท้าด้วยเช็ดเท้าก่อนเช็ดเท้า
อะไร
ถ้าเช็ดเท้าอีกอย่างละสั่นเหยียดดิ้งแดงแดงอยู่ ตอนนี้เขาก็ล่อ มันพันให้อยู่ กำลังพันให้
ลูก
อีกอันหนึ่งก็คือสิพ่อนะหลายอันเนี่ยรูดไป สี่
สี่ห้า
นี่อันที่ห้าแล้วนี่ นี่ อันแต่ละอันนี้มีแต่อันจุกๆ นะอันนี้อันที่ห้า จิ้ม
อ๋อ เราก็ได้อยู่
เริ่มแน่นแล้ว ก็จะพอแล้ว
ไม่ได้ ไปหาแนวเขากินอยู่ว่าเห็นบอกเขากินจังใดค่ะ
เฮ็ดหยัง
จะมาเทเฉียวแป้งนะมาทอดกิน นู่นตักให้แล้ว
เขากินกันยังไง
ทำไมกินไม่อิ่มเหรอพอแล้วลูกกินเยอะเกินตอนเย็นไม่ต้องกินเยอะนี่ก็เต็มถ้วยแล้ว ของใครนะ
ครับ
แม่เฒ่าเบิ่งแม่เฒ่าก็สิว่า โอ๊ย เบิ่งลูกเขยยามใดก็มีแต่กิน
ใครแน่ล่ะ บ่เป็นหยังหรอก
เบิ่งมันยามใดมันก็กิน กิน พอเฒ่าว่าเบิ่งผัดเบิ่งกิน บัดกดไลค์ลูกเขย กดบ่เป็น
กดอย่าโป้ให้เด้อ
ว่ากันเนาะ ทีนี้ก็ว่าเบิ่งนะ อันเฮาไป ไปมีเฮาบ่เคยกดไลค์จักเทื่อ
ว่าคลิปนี้ก็ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ที่ตามรับชม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ ใส่ใบมะกรูด สวัสดีครับ